นี่กินซุปบักเขียน้ำกันจ้า กินข้าวด้วยกันไหม นี่ซุปบักเขือ ลูกสาวย่างมาพ่อ ซุปแซ่บแล้วล่ะ มาได้ทั้งใดก็ยาย รู้สึกกินยากเลยล่ะที่นี่ มากินข้าวน้ำกูลูก
แซ่บแมวปู
แซ่บมาแม่ เอ้ยขอบคุณครับ เข้าไปด้วยนะ เอ้ยร้องเพลงอย่างเพราะพะนะต้องลองให้ FC ฟังเสร็จแล้วแรงนี่
ลูกศิษย์ลูกหาเต้นได้จังหวะไป
มากินข้าวกับกูลูก นี่อย่างก็ได้มีการเต้นจังหวงจังหวะ
เอาคนไปสอบทุกมือนี่แหละซ้อมเต้นกันชั่วโมงแหม
ป้า เอาทั้งนี้เดี๋ยวไปบ่
ก็แล้วก็ได้ไปเที่ยวเพิ่นแหม
เนี่ย บ่ไม่อย่างเขาซ้อมอยู่นี่ก็ได้
เอออาจารย์แดงเพิ่นก็ซ้อมกันอยู่หั่น
บื้อเจียนเสียวเป๊ะแท้
ให้เด็กน้อยนักเรียนซ้อมให้
อ๋อ
ข่อยก็ได้ว่าสิไปซ้อมเฮ็ดหยังดนตรีขึ้นจังหวะไปจังหวะมันอันใดผู้ใดมันจังใดก็นำ
มันโลดนำโลดเป็นมั้งเอ้ย
นำไปเลย ต้องไปรอจังหวะดอก ซ้อมซุมื้อใช้เป็นนักร้อง
ผู้นี้จ้างหาข้าวหาน้ำสู้กินเอิ้นได้กันกินเนี่ยคนนี้สุดยอดเลย
ข้าวแซ่บ
ว่า อันผู้นั่นเป็นเพื่อนซี่พุ่น เห็นแต่ด่าคุณผู้คุณหันหน้ามาสวยๆนี่จ้า กำลังอร่อย
แซ่บเลยจ้า
เอิ้นแต่กันกินข้าวมือใดจะเลย จะหาแนวมาสมทบให้ หามาให้ด้วยใจมีเวลาจะลงมาเองสโลแกน
เดี๋ยวสิแกงผักขี้เหล็กมาสู่กิน แต่บ่มีหนังที่แกงใส่แคบหมู
คือบ่มีน่ะหมดสต็อกแล้ว
มันบ่มีแล้วกูบ่ได้แม่บ้านบ่ได้ให้เขาส่งมานำรถแต่บ่ให้เขาส่งดอกย่านเขายาก
เออบ่ยากดอก
บ่ได้ไปตลาดไทยตลาดไทยแม่นอยู่
แกงขี้เหล็ก
ตะกี้ลูกสั่งในอันโทรศัพท์น่ะให้ลูกชายสั่งให้ มาแต่10
มื้อใดไปงมหอยอย่าลืมเบิ่นเด้อ
โอ้ยอย่าไปเถอะ
เอา
ทางงานมันหกย่านคูเขาบ่ได้
เอา
หญ้าท่วมหัวพุ่นว่า
บ่ย่านเด้
แม่นบ่
แม่น
ก็ได้ว่าเสียงอันสิพาครูไปย่านครูขาได้
ถึงไหนถึงกันเด้ผู้เนี่ย
อันสองคนหนึ่งพากันโค้งผักตบไปแล้วก็
อื
ชวนกันกับยายมนต์สองคน
ม คือเนาะ
เออ
คักคักเป็นตาฮักแท้
ไปงมหอยกาบไปงมมันน่ะโทรเอากันก็ไปกันสองคนนั่นแหละไปยามใดก็ไปสองเท่านั่นแหละ
อืม ไปคล้องทางไหนที่นี่จ้า
นั่นคลองอันบ้านม่วงพุ่นน่ะคลองแม่น้ำเจ้าพระยามันขึ้นมานั่นน่ะ
อืม มวนบาทที่นี่ละ
ยามมื้อแลงน้ำมันลงไง
อืม
ก็พากันโค้งผักตบไปก็หัว
อ
กวนกันื
มผู้น้อยๆจำแม่ล่ะ
ไอ้ที่ไอ้มรณุมันเสียงต่ำๆมันก็ลอยปุ๊บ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 มาใส่พอมันยกคอขึ้นเห็นแล้วมันก็กลับไป
อืม อ้อ หายใจยาวรนุชผู้แนวว่าตากแท้
อัน หมอเดี๋ยวดอกหมอนุชมันเห็นเฮาก็นึกว่าอันอาหารกินมันน่ะว่ามันก็แล่นมาใส่เฮาซั่นดอกว่า
อืม เออ
ไม่
ต่างคนต่างตื่นกันเฮ็ดให้ย้านมาดิ
เออ ว่ามันมาเฮ็ดหยังมาเก็บบักหอยก็บอกมันมันก็กลับไป
เออ เออ ก็กลับไป เขาสิว่าผู้ใดน้อซั่นดอกเขาสิว่าโอ้คุณวรนุชพุ่นเด้
วรนุชเอิ้นเพิ่นวรนุชชื่อเพิ่น
เออ ออกคือออกเสียงแนะนำให้รู้จัก
แม่น
เจ๊แสงดอกเด้อ อืมยายหูดอกเด้อ เออ
เฒ่าสองเฒ่าบ่อยู่ดิหน้ามันก็ไปกดมันแซงบัดนี้
อืม อืม
หลังมหาลัยปทุม
บ่
ออกจังซี่
ไปก้นอีหยังจ้า
มันนกมันแซงบ้านเฮาแหมรู้จักบ่มันแซง
จั่งใดน้อเนี่ย
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
เออ
มีโทรศัพท์ถ่ายไปอยู่
เออเอามาเบิ่งแหน่จ้า เอิ้นแต่กันกินข้าวจ้าจ้า มีหยังก็มาฝากเพิ่น ก็เลยว่ากินโลดบ่ยากดอกถ้าสิกินสิกินนำดอก แซ่บหลาย